สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกข้อมูลอ้อยพันธุ์หนึ่งที่ น่าสนใจมากนะครับ คือ เค 84-69 หรือที่หลายคนอาจจะคุ้นในชื่อสน2เรามีข้อมูลลักษณะประจำพันธุ์พร้อมรูปภาพประกอบเลย กะว่าจะมาแกะดูกันครับว่ามีอะไรสำคัญสำคัญที่เราควรรู้เกี่ยวกับอ้อยพันธุ์นี้บ้าง
ค่ะ การทำความเข้าใจลักษณะเฉพาะของพันธุ์พืชแต่ละชนิดนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะมันช่วยให้เราเห็นภาพรวมทั้งศักยภาพแล้วก็ข้อจำกัดด้วย ซึ่งพอเรารู้แล้วเนี่ยก็จะนำไปสู่การจัดการที่เหมาะสมได้ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดกันก่อนเลย แล้วก็เรื่องผลผลิต จากข้อมูลที่ผมเห็นเนี่ย เหมือนว่าจะเป็นลูกผสมระหว่าง F143 กับ ROC1 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นลูกผสมที่ได้จาก F143 เป็นแม่ แล้วก็ ROC1 เป็นพ่อนะคะ
อ๋อ ครับ แล้วเรื่องผลผลิตล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง เห็นว่าค่อนข้างดี
ค่ะ ที่น่าสนใจคือศักยภาพผลผลิตน้ำตาลค่อนข้างสูงเลยนะคะ อยู่ที่ 11-16 ตันต่อไร่ แล้วก็ผลผลิตอ้อยสดเองก็ดีมากค่ะ 16-20 ตันต่อไร่ แต่ต้องย้ำนิดนึงนะคะว่าตัวเลขนี้เป็นข้อมูลจากพื้นที่ที่มีการชลประทาน
อืม ผลผลิตสูงทีเดียว แต่ก็มีเงื่อนไขเรื่องน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องชัดเจนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องช่วงเวลาเก็บเกี่ยวที่เหมาะสมที่สุดด้วย คือควรจะเก็บช่วง 11-12 เดือนก่อนที่อ้อยจะเริ่มออกดอกเนี่ยค่ะ
โอเคครับ 11-12 เดือนก่อนออกดอก แล้วลักษณะทางกายภาพล่ะครับ การเติบโตหน้าตาต้นเป็นยังไง มีอะไรเด่นๆ บ้างครับ
จากข้อมูลนะคะพบว่าพันธุ์นี้เจริญเติบโตเร็วค่ะ แล้วก็แตกกอได้ค่อนข้างมากเลย ตางอกดีด้วย ซึ่งก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผลผลิตสูงนะคะ ส่วนลำต้นขนาดจะปานกลางค่ะ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ 2.6 ถึง 2.8 เซนติเมตร
สีล่ะครับ สีลำต้นเป็นยังไง
สีจะออกเขียวอมเหลืองค่ะ แล้วก็มีนวลคล้ายๆแป้งปกคลุมอยู่บางๆ ไม่ได้หนามาก ตัวปล้องก็อาจจะทรงกระบอกตรงๆ หรือบางทีก็ข้อตรงกลางนิดหน่อย แล้วก็มีลักษณะโค้งเล็กน้อยค่ะ ไม่ได้ตั้งตรงเป๊ะ
มีโค้งบ้างเล็กน้อย แล้วใบเป็นยังไงครับ ตั้งตรงหรือห้อย
ๆ ใบจะมีขนที่กาบใบนะคะ ส่วนตัวใบจะปรกปานกลาง คือไม่ได้ตั้งชี้ฟ้าหรือว่าห้อยลงพื้นจนเกินไปค่ะ อยู่กลางๆ
พอพูดถึงลักษณะต่างๆ พวกจุดเล็กๆ น้อยๆ ที่ใช้จำแนกพันธุ์เนี่ย ก็น่าสนใจนะครับ เหมือนข้อมูลที่เรามีเนี่ยจะบอกรายละเอียดบางอย่างต่างกันนิดหน่อย อย่างเรื่องตาอ้อยนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสังเกตเหมือนกัน คือในเอกสารข้อมูลแผ่นแรกๆ เนี่ย ระบุว่าตาอ้อยเป็นรูปสามเหลี่ยม แต่พอไปดูคำบรรยายภาพลักษณะประจำพันธุ์กลับบอกว่าเป็นทรงกลม หรืออาจจะรีรีหรือนูนๆหน่อย
เอาล่ะครับ ทำไมข้อมูลต่างกันได้ล่ะครับ
คือความแตกต่างตรงนี้อาจจะเกิดจากมุมมองการสังเกตก็ได้ค่ะ หรือตัวอย่างที่นำมาศึกษา หรือแม้แต่แหล่งข้อมูลเอง ดังนั้นเวลาเราจะจำแนกจริงๆ เนี่ยอาจจะต้องดูองค์ประกอบหลายๆ อย่างประกอบกันนะคะ ไม่ใช่แค่ตาอ้อยอย่างเดียว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือต้องดูภาพรวมไม่ใช่แค่จุดใดจุดหนึ่ง แล้วลักษณะอื่น ๆ ที่พอจะใช้เป็นจุดสังเกตได้ มีอะไรอีกบ้างครับ
ก็มีหูใบค่ะ อันนี้ค่อนข้างชัดเจน เป็นรูปดาบ
หูใบรูปดาบ
ใช่ค่ะ ส่วนลิ้มใบเป็นรูปเดือนหงาย ขอบจะหยักๆหน่อยไม่เรียบ แล้วก็คอใบค่ะ อันนี้ก็มีข้อมูลต่างกันนิดหน่อยเหมือนกัน
ต่างกันอีกแล้วเหรอครับ เป็นยังไงครับ
ค่ะ คือข้อมูลชุดแรกบอกว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมคางหมู หรือบางทีก็ดูคล้ายๆ รูปหัวใจ แต่ในคำบรรยายภาพกลับระบุว่าเป็นสีเขียวอมน้ำตาล แล้วก็ทรงสี่เหลี่ยม ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องพิจารณาควบคู่ไปกับลักษณะอื่นๆ เวลาจะดูให้แน่ใจนะคะ
โห ดูเหมือนการจำแนกพันธุ์ให้แม่นยำนี่ ต้องอาศัยการสังเกตหลายส่วนประกอบกันจริง ๆ นะครับเนี่ย ต้องละเอียดพอสมควร แล้วถ้ามองในแง่สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม หรือว่าข้อจำกัดของพันธุ์นี้ล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ถ้าเราเชื่อมโยงลักษณะพวกนี้กับภาพรวมนะคะ K84 69 เนี่ยจะชอบดินร่วนที่มีการระบายน้ำได้ดี อันนี้สำคัญเลย เพราะว่าความทนทานต่อความแห้งแล้งของเขาเนี่ยจัดว่าอยู่ในระดับปานกลางเท่านั้นเองค่ะ
ปานกลางหมายความว่ายังไงครับ คือไม่ทนแล้งเลยหรือว่าพอทนได้บ้าง
หมายความว่าถ้าอยากได้ผลผลิตสูงๆ แบบตัวเลขที่เราคุยกันตอนแรกนะคะจำเป็นต้องมีการชลประทาน หรืออย่างน้อยก็ต้องอยู่ในพื้นที่ที่มีฝนตกสม่ำเสมอค่ะ ถ้าเกิดขาดน้ำเมื่อไหร่เนี่ยจะเห็นอาการค่อนข้างชัดเลย ใบจะเหี่ยว ปลายใบก็จะแห้ง
อ๋อ ครับครับ แสดงว่าเรื่องน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากๆสำหรับพันธุ์นี้เลย ขาดไม่ได้ถ้าอยากได้ผลผลิตเต็มที่
ถูกต้องค่ะ นอกจากเรื่องน้ำแล้วนะคะ ยังมีเรื่องการออกดอกที่พบว่ามีแนวโน้มออกดอกปานกลางถึงค่อนข้างมาก นี่ก็เป็นเหตุผลที่เขาแนะนำให้เก็บเกี่ยวก่อนอายุ 12 เดือน หรือก่อนที่มันจะออกดอกนั่นแหละค่ะ เพราะการออกดอกจะส่งผลต่อคุณภาพน้ำตาลได้
ครับ เข้าใจแล้วเรื่องการออกดอก แล้วมีข้อจำกัดอื่น ๆ อีกไหมครับ เช่น พวกโรค หรือแมลงศัตรูพืช
มีค่ะ อันนี้สำคัญเลย คือมีข้อมูลระบุว่าพันธุ์นี้ค่อนข้างอ่อนแอต่อหนอนกอ แล้วก็โรคเหี่ยวเน่าแดงค่ะ
อ่อนแอต่อหนอนกอกับโรคเหี่ยวเน่าแดง
ใช่ค่ะ ซึ่งสองอย่างนี้ก็เป็นปัญหาสำคัญในการปลูกอ้อยอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเลือกปลูกพันธุ์นี้ก็ต้องมีการวางแผนป้องกันกำจัดที่ดีเป็นพิเศษค่ะ
พอฟังทั้งหมดแล้วก็เหมือนกับว่า K8469 เป็นพันธุ์ที่แบบว่ามีศักยภาพสูงมากเรื่องผลผลิต แต่ก็แลกมากับความต้องการการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษเหมือนกัน ทั้งเรื่องน้ำเรื่องดินที่ต้องระบายน้ำดี แล้วก็ต้องระวังเรื่องหนอนกอกกับโรคเขียวเน่าแดงเป็นพิเศษ มีลักษณะทางกายภาพเฉพาะตัวหลายอย่างที่ช่วยจำแนกได้ แต่ก็มีจุดอ่อนที่ต้องจัดการดีๆนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ เหมือนเป็นดาบสองคมที่ให้ผลตอบแทนสูง แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายในการจัดการ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจนะคะสำหรับเกษตรกรหรือคนที่กำลังตัดสินใจเลือกพันธุ์อ้อย ว่าการที่เราทราบลักษณะเฉพาะเหล่านี้ทั้งจุดเด่นเรื่องผลผลิต แล้วก็จุดด้อยเรื่องความอ่อนแอ หรือความต้องการน้ำที่สูงเนี่ย มันจะส่งผลต่อการตัดสินใจและวางแผนการเพาะปลูกของเรายังไง โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับทางเลือกอื่น ๆ ที่อาจจะมีพันธุ์ที่ทนทานกว่า ปลูกง่ายกว่า แต่ผลผลิตอาจจะไม่สูงเท่านี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยง แล้วก็การจัดการทรัพยากรนะคะ ที่แต่ละคนคงต้องนำข้อมูลเหล่านี้ไปลองปรับใช้ให้เหมาะกับเงื่อนไขของตัวเองดูค่ะ